สวัสดีจ้า วันนี้แม่ฟลุ๊คจะพามาเที่ยวหาดคุ้งวิมานนะจ้า ไปชมกันเลยจ้า เด็กๆชอบมากเลยจ้า ตื่นเต้นมากเลยจ้า สวยมากเลยจ้า มาฟังเสียงทะเลกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นมาก
ไปนู่นโอ้ยดูดูดูลม ดูจากกระโปรงก็รู้แล้วว่าลมดีขนาดไหน
ลมเย็นมาก วิวสวยมากเลยค่ะ โอ้ยนู่นใครคะนู่น โอ้โหกำลังถกกระโปรง สวยมากค่ะภูเขา
มัน จะกระโดด
สามลูก ม
แม่ระวังลื่นีเรื่อง
ตรงนั้น
เจ๊
พี่ม่อนคะวันนี้มาเที่ยวไหนลูก พี่ม่อนวันนี้มาเที่ยวไหนครับ
ไอเบอร์
ไม่บอกเอาตายแล้ว ไม่บอกเขาจะรู้ไหมเนี่ย
บอกหน่อยเถอะ แล้วก็ขับเรียบไปฝั่งนั้นเลยฝั่งตรงนี้นะคะ
สวยมากค่ะ อยากย้าย ถิ่นที่อยู่มาอยู่จันทบุรีค่ะ
เขาตรงนั้น จะต้องเป็นเจดีย์กลางน้ำแน่ๆเลย
ไปเจต้าเราย้ายมาอยู่ที่นี่กันเถอะ สวยมาก
อยู่กับคนเดียวเด้ออยู่ริมทะเล
ริมทะเล
ถ้าเราย้ายมาอยู่นี่เราก็ไม่ได้เดินทางสิเพ่
เหรอใช่ใช่ใช่
ริมทะเลเหมาะที่จะมาเที่ยว เนาะ แค่นี้ก็เหนียวแล้วอ่ะ
เหมาะที่จะมาเที่ยวใช่ไหมไม่เหมาะสำหรับ ที่จะมาอาศัยใช่ไหมคะ
ตากล้อง อุตส่าห์ก้าวเริ่มก้าวกระโดด
สวัสดีค่ะพี่ฟุ๊กฟุ๊กสวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวไหนครับลูก
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
ฮะ
ไปไม่ไหนมา
มาเที่ยวไหนครับลูก
ดูมาถ่ายรูป
เที่ยวทะเล สวยไหม
เป็นอะไร
ชอบไหมลูก อยากมาอีกไหมครับ
ไม่เอามาอีก
ไม่อยากมาอีก โอ้โห เขาบอกว่าไม่อยากมาอีก
ทำไมลูกทำไมครับ วันนี้หายายมาหายายสิ ทำไมถึงไม่อยากมา
เอาใหม่ เอาใหม่
ฮะ
หันข้างละ
หนูไม่ชอบหิน แล้วหนูชอบอะไรอะคะ
ไม่ได้อะไรแอปจังเลยวะ
เออ ชอบอะไรนะ ชอบไวไฟ
ง่าย โทรศัพท์ตกเป็นคลิปสิ
ชอบเล่นโทรศัพท์
ใช่
ต้องกดไม่ได้เพราะว่า
หนูไม่ชอบหินแบบนี้หนูชอบ Wi-Fi โอ้ ชอบ เฉียบ
ก็คือชอบเล่นเกมอยู่บ้าน
เวลามาเที่ยวอย่างนี้หนูก็ต้องมาเที่ยวลูก เวลาเล่นไฟฟ้าก็อยู่บ้านก็มีเวลาเล่นก็เล่นได้มีพามาเที่ยวเข้าใจไหมครับ
สมาชิกของเรานะคะ
ไม่เอาละครับ
มาดูสมาชิกของเราทั้งหมดนะคะ
อยู่กับไวไฟก็เป็นบ้า
พี่เนย ลูกสาวคนโตจ้า
มีน้องหักเชื่อทะเลไม่เอา
<laughs>
สอนอยู่เดี๋ยวนี้เลย
อันนี้ผีเสื้อนะคะ
เสือค่ะ
เสือแล้วไป <laughs>
ถ้าไม่อยากมาครับ
เพอเพอเขาจะงอเพอเพอ
แยกกันอยู่เลยกับพ่อกับแม่เอาไหมแยกเลยไหมแยกไปอยู่คนเดียวเลยจะเช่าบ้านอยู่คนเดียวเลยเอาไหม
จะกลับกันแล้วจ้า ก็เลยแวะมาถ่ายรูปวิวทะเลสวยๆจ้า
เดี๋ยวพี่มนต์ไวไฟให้
ไหนปูลูกหนูหาสิ เมื่อกี้มันไต่อยู่เนี่ย
มันไปแล้วไปไม่ได้ครับมันอยู่ไกล
โขดหินเขาวางแบบสวยงามเลยค่ะ เป็นเกิดโดยธรรมชาตินะคะ
ปูระวังตกแล้วเจ็บนะ
ระวังตกนะลูก พี่ม่อนระวังนะคะลูก มาถอยออกมาครับ
ต้องขี่รถมาตั้งไกลขี่รถมาทะเล ไวไฟอยู่ที่ไหนก็ได้
พี่ถอยสิพี่ พี่ถอยสิพี่ อ๋อนี่ค่ะ นี่ค่ะ จะพาดูถ้าน้ำขึ้นนะคะ เซาะโขดหิน พี่ครับ
ยายจ๋า ยายจ๋าไปไหนยายจ๋า หลบค่ะยายจ๋าหลบค่ะไปไหนก็ไปค่ะหลบค่ะ
ครับผม
ได้หมด
คุณยายวันนี้เปรี้ยวมากเลยค่ะ สุดยอด คุณยายซิ่ง
ยายสาออกไปยายสา
ยายซิ่ง ยายซิ่ง อันนี้พ่อแม่ลูกนะคะ นี่พ่อแม่ลูก <laughs> ไปพี่เนยเดินไปตรงนู้น เดินไปตรงนู้นไปแม่ถ่ายให้ ถ่ายรูปให้ปะ ความยากลำบากนะคะ ที่ลงไปนะคะ
เฮ้ยปูเต็มเลย
ไหนไหนไหน
ปูมัน ปูนมาเรื่อยปู มีตามซอกหิน
แอ ถ่ายรูปให้น้องหน่อย
ไหนปู
แอถ่ายรูปพี่เนยหน่อยอ่ะเนยหันมาหายายต้าลูก
ปูดูนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมช่องแม่ฟลุ๊คนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ